เอาไม้มาชี้หน่อยดิทูบตรงนี้
เหมือนหกสามหก
ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะนี่นี่ อันนี้เลขแปดแล้วตรงนี้เป็นเลขหนึ่งตรงนี้ท่านผู้ชม ตรงนี้เหมือนเลขหกนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่วัดสาขานะครับก็ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งเนาะเราอยู่วัดสาขาท่านผู้ชมแล้วเราก็กำลังจะทำการขอเลขกับแม่ตะเคียนตรงนี้ท่านผู้ชมตอนนี้ชายทัดอองกับพี่เล็กกำลังเดินหาอยู่นะครับก็ เดินหาหมายถึงว่ากำลังหาจุดที่จะขอนะท่านผู้ชมเนาะก็ เดี๋ยวเรารอติดตามรับชมคลิปไปพร้อมๆกันเนาะจริงๆเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้เข้ามาช่วงเวลากลางคืนเนาะเพราะเรากลางคืนช่วงนี้ พอทางเดินที่เราไปจากนี้มาที่เนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยวเหมือนกันพอสมควรท่านผู้ชมเนาะเพราะเรามาจากด้านหลังของฝั่งบางขุนเทียนเนาะเราก็เลยต้องมาช่วงเวลากลางวันนะท่านผู้ชมเนาะก็อยากมากลางคืนอยู่เดี๋ยวต้องหาโอกาสมาช่วงเวลากลางคืนนะครับเพราะที่นี่เขาก็ น่าจะมีการติดฟงติดไฟไว้ให้ใครที่อยากจะมาขอโชคขอลาภเนาะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นพระปรางเก่าที่ติดอยู่ตรงนี้เนาะถ้าใครใครที่มาวัด วัดสาขาแล้วไม่รู้ว่าศาลเจ้าแม่ตะเคียน พิไรรัตน์อยู่ตรงไหนท่านผู้ชมเนาะสังเกตตรงนี้นะที่เป็น พระปรางตรงนี้เนาะอยู่ติดกับพระปรางเลยท่านผู้ชมโอเค เนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนนี้ชายทัดอองได้เลขหรือยังท่านผู้ชมไปดูกันครับ ท่านผู้ชมตรงนี้เราก็ต้องพูดกับท่านผู้ชมก่อนนะนี่คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลท่านผู้ชมเนาะแล้วที่เรามาขอโชคแบบนี้เนาะแล้วก็ถ่ายทอดให้ผู้ชมได้ดูนะครับก็เป็นแค่หนึ่งแนวทางเนาะถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคนส่องเลขด้วยแล้วกันนะครับผมก็พามาที่วัดสาขาเนาะเราก็หวังว่าจะได้รับโชคกับแม่ตะเคียนพิไรรัตน์ตรงนี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จินตนาการแล้วก็ตามเลขไปพร้อมๆเราด้วยนะใครที่รับชมคลิปวิดีโออยู่เนาะอย่าเพิ่งข้ามไปนะเพราะอาจจะเห็นช็อตที่มันข้ามไปแล้วก็อาจจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับก็พยายามติดตามรับชมคลิปไปพร้อมๆกันด้วยนะครับไปครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูตรงนี้กันด้วยกันครับ ฮะ
เหมือนหกห้าหกสองสองหก
ไหนดูดิ
ที่พี่ข้างเห็นอ่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมเราดูครับเราดูตรงนี้ กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ
หก หกสามหกห้า
นี่นี่อย่างนี้ไหมนี่เหรอ
อืม หกสามหรือหกห้า
เอามา ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะนี่นี่ มันเหมือนเลขหกอยู่ไหม เอาที่เมื่อกี้มาตอนชายทัดอองบอกก็คือมาปุ๊บก็ผมก็เห็นเหมือนกันนะ แต่ก็มันไม่โฟกัสตรงนี้วะ โอ้นี่ไงห้าตัวเริ่มเลยอองอยู่บนก็มีนี่ตัวนี้นี่เห็นไหมนี่นี่ นี่นี่ ห้านี่ นี่ไงบนนี้ก็ห้านี่
อันนี้ก็เหมือนเลขหกใช่ไหม
ตัวใหญ่ เออ
แล้วก็อันนี้อ่ะ มันเลขสามเลยเลขห้าใช่ไหมแต่อันนี้มันเลขห้าเลย
นี่ อืมเลขห้า อันนี้เลขหกนะท่านผู้ชมนี่เลขหก
แต่อันนี้มันเลขสอง อันนี้มันเลขสองเลยลงมา
ตัวนี้เลขห้านะครับแล้วตัวนี้ก็เลขห้าตัวนี้เลขสามนี่ เห็นไหม ท่านอองกำลังหาอยู่อีกจุดหนึ่งเนาะเมื่อกี้เราสังเกตจากตรงนั้นไปแล้วเนาะได้ หกสามห้านะครับเดี๋ยวดูจุดอื่นแล้วกันนะ ว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับลองลองดูนะครับ ตั้งกล้องไว้แบบนี้ก็ ชัดเหมือนกันนะ ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะ สังเกตดูที่ผมจะชี้ให้ดูนะตัวนี้เหมือนเลขสามไหม เลขสามนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเลขแปด อันนี้ผมเห็นเป็นเลขหนึ่งนะ สาม แปดหนึ่ง ว่าไหมท่านผู้ชม เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม ดูกัน มันเหมือนสามแปดหนึ่งนะ ท่านผู้ชม มีใครสังเกตเห็นหรือเปล่า อุ๊ย นี่ นี่นะครับ เลขสาม อันนี้เลขแปดแล้วตัวนี้เป็นเลขหนึ่งนะครับ ใช่ไหมท่านผู้ชม มีความเป็นไปได้สูงมาก สามแปดหนึ่ง สนใจไหมตัวนี้ นะ น่าจะได้อยู่นะครับ ต้องลอง เดี๋ยวลองลองหาจุดอื่น แต่ว่าผมชอบจุดนี้นะมันพอดีมองมาแล้วมันเห็นอะ สามแปดหนึ่งนะแน่นอน พี่เห็นไหม อยู่อยู่ฝั่งนี้อยู่ดูฝั่งนี้ นี่ตรงนี้ เนี่ยเลขสามข้างบนเนี่ย อันนี้เลขแปด ไอ้ตัวนี้เป็นเลขหนึ่ง สาม แปดหนึ่ง เห็นปะ เนาะเหมือนเนาะ เหมือนสามแปดหนึ่ง มีใครเห็นไหมครับ โอเคเนาะท่านผู้ชมลองเล็งกันนะ อันนี้ตรงปลายนิ้วผมนะผมสังเกต เหมือนมันเป็นเลขอยู่ท่านผู้ชมลองดูตรงนี้ตรงปลายนิ้วผมนี่นะนี่นี่เห็นไหม นะ มันเหมือนหก หกเก้านะ หกเก้าหรือเปล่า ปลายนิ้วนี่นะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ มันตัวใหญ่มากนะท่านผู้ชมนะ นี่ เห็นไหม จะชี้ให้ดู มันเหมือนหกเก้า ตรงนี้ท่านผู้ชม ตรงนี้เหมือนเลขหกนะครับ ตรงนี้เหมือนเลขเก้า แล้วตรงนี้ก็เหมือนเลขเก้าเหมือนกัน ตอนนี้ไม่ชัดเจนไม่รู้เก้าหรือแปดนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นหกเป็นเก้าเก้าหกเก้าแปด ประมาณนี้หรือเปล่า คิดว่านะ สังเกตดีๆท่านผู้ชม เลขมันตัวใหญ่อยู่นะท่านผู้ชมนะลองสังเกตดีๆนะ มองดีๆเห็นไหม เลขมันชัดอยู่นะ เออถ้าบางคนอาจจะมองไม่ การสังเกตเลขมันไม่เหมือนกันเนาะท่านผู้ชมเนาะอยู่ที่ดวงเนาะ เออนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมชี้ให้ท่านผู้ชมดูนะนี่เป็นหกนะครับ หก อันนี้เหมือนแปดเนาะแล้วตอนนี้เหมือนเก้า หกแปดเก้าแต่เมื่อกี้ดูไกลๆเป็น หกเก้าแปดนะครับ นี่มันเหมือนนี่เหมือนแปดไกลๆนะก็ยาวๆลงมานี่ นะครับหก อันนี้เหมือนเลขแปดเนาะเลขเก้านี่ จินตนาการเนาะท่านผู้ชมนี่นะ เหมือนมาก ท่านผู้ชมเนาะก็ขอสรุปเลขตามนี้เนาะตามที่เราถ่ายตรงนี้กันท่านผู้ชมเนาะกับขอแม่ตะเคียนพิไรรัตน์ตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะเลขจุดตรงนู้นนะที่จุดแรกที่เห็นนะครับเป็นเลขหกสามห้าท่านผู้ชมแล้วก็มาจุดที่สองก็คือตรงนี้ที่ผมเห็นก็เป็นหก เก้าแปดนะครับหรือว่าเมื่อกี้เห็นอีกครั้งหนึ่งก็เป็นหกแปดเก้าท่านผู้ชม ก็อยู่ประมาณนี้เนาะสองจุดนะครับที่ศาลตรงนี้ของแม่ตะเคียนพิไรรัตน์ของวัดสาขาแห่งนี้ท่านผู้ชมเนาะถ้าใครต้องการอยากจะมาขอโชคขอลาภก็เรียนเชิญที่นี่ได้นะครับก็เราทำหน้าที่เราเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็ได้โชคได้ลาภเอาเลขไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันท่านผู้ชมก็ขอให้ได้รับโชคกับคลิปวิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้อง ก็ต้องขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนงานทีมส่องเลขเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอทุกๆคลิปที่เราทำมาท่านผู้ชมเนาะก็ ไม่ว่าใครก็ตามที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้ได้รับโชคนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ฝั่งนี้จะเป็นเทวดานะครับเทวดาประจำ ประจำองค์ ประจำตัวแต่ละบุคคลเนาะ อันนี้ก็เริ่มจากวันเสาร์นะครับ เสาร์ ศุกร์นะครับ พฤหัส พุธนะครับอันนี้พุธ นะครับอันนี้อังคารนะครับ แล้วก็นี่วันจันทร์นะครับ และด้านนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผู้ชม มาทำบุญ เนาะเป็นการลอยดอกไม้แบบนี้ท่านผู้ชมนี่เห็นไหม